สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้คนเกษตร ก็ พอจะมีเวลาว่างนะครับ ก็เลยมาล้างหน้าใบให้กับทุเรียนนะครับ ก็จะล้าง เป็นช่วงเป็นจังหวะนะครับ ตามเวลาที่เรามีนะครับ ถ้ามีเวลาว่างหน่อยนึงก็จะ ใช้น้ำนะครับ ใช้น้ำฉีดพ่น ล้างที่ใบตอนเช้าๆนะครับ ล้างน้ำค้างแล้วก็ฝุ่นนะครับ ช่วงนี้มันก็จะมีฝุ่นเยอะนะครับ โดยการใช้สายยางนะครับ ใช้สายยาง ผมมีทั้งสปริงเกอร์แล้วก็จะต่อสายยาง ฉีดพ่นด้วยมือด้วยนะครับ ต้นนี้ผมก็ล้างไปเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ฉีดพ่น เรียบร้อยนะครับ ล้างไปหลายต้นแล้วนะครับ ต้นนั้นก็ฉีดแล้วนะครับฉีดพ่นแล้ว ครับต้นนั้นนะครับ ก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับ อพอมีเวลาว่าง ล้างหน้าหน้าใบ ล้างฝุ่นบ้างนะครับ ก็เป็นกิจกรรมตอนเช้าๆนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่มี อะไรทำมากนะครับ ถ้ามีเวลาน้อยๆผมก็จะใช้ สปริงเกอร์นะครับ ใช้สปริงเกอร์ ปล่อยสปริงเกอร์ใส่ น้ำที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นน้ำบ่อนะครับ น้ำบ่อที่อยู่ข้างล่างน้ำสระนะครับ โดยการใช้ปั๊มนะครับ ปั๊มดูดขึ้นมาเลยนะครับ ดูดขึ้นมาตรงๆเลยนะครับ โดยไม่ใช้ถังพักนะครับ ผมเพราะว่าผมยังไม่ ไม่ทำ ถังพักน้ำนะครับ ก็จะฉีดพ่น แบบตรงๆนะครับ สปริงเกอร์ก็ปล่อยตรงๆเลยนะครับ ดูดขึ้นมาแล้วก็ ปล่อยโดยสปริงเกอร์เลยนะครับ ครับ ฉีดพ่นล้างหน้าใบนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ถ้าเรามีเวลานะครับ เพลินๆไปนะครับเพลินๆไป กับปีใหม่นะครับปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับ เล่นน้ำกับทุเรียนนะครับ เล่นน้ำตอนเช้าๆนะครับเพื่อนๆก็จะฉีด จะไม่ถึงแล้วนะครับ ก็ น่าจะ สี่เมตรกว่าๆแล้วนะครับ ทุเรียนยังไม่ถึงสี่ปีนะครับ ฉีดล้างเพลินๆนะครับ เนื้อหาสาระก็ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ บางคลิปก็มีบางคลิปก็ อาจจะทำคลิป แบบดูเพลินๆไปนะครับ จะได้สดชื่นนะครับ ล้างหน้าใบ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำ ถ้าช่วงนี้ก็ เหมือนกับคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศทิศใต้นะครับ ที่มีแสงแดดเยอะนะครับเราก็จะ ฉีดพ่น ให้นานหน่อยนึงนะครับ ฉีดพ่นที่ดินนะครับ ก็เน้นไปที่ขอบนะครับขอบโคกฝั่งนี้นะครับ ให้ ให้ชุ่มเข้าไว้นะครับ เพราะว่าแดดมันจะแรงนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งทิศ ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ ร่มของทุเรียนมันก็จะ พาดมานะครับ มันก็จะร่มอยู่ทั้งวัน มันก็จะ ไม่ได้ฉีดนานนะครับ สปริงเกอร์ก็ไม่ได้ปล่อยนานนะครับไม่ได้ใช้เวลานาน ก็จะปล่อยหัวนั้นนะครับหัวที่อยู่เดียวๆนะครับ ปล่อยนานหน่อยนึงนะครับ ครับ ฉีดไปเพลินๆนะครับ โคกผมก็ทำไว้สูงอยู่นะครับ พอดีถมดิน นำดินมาถมถมเพิ่มรอบนอกนะครับ โคกมันก็เลยดูต่ำ นี่ครับดูโคกมันจะเป็นเนินนะครับเนินขึ้นไป ครับ ในน้ำฝนมันก็จะมี ไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนสูง น้ำฝนที่เราเก็บไว้ที่สระนะครับ ไนโตรเจนมันจะสูง น้ำจะเย็นนะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่ เพิ่มความสดชื่นให้กับใบทุเรียนนะครับตอนเช้าๆนะครับ นี่ครับ ฉีดเลยครับ ฉีดไปนะครับ สูงๆกดสายยางนะครับ นะครับ ล้างหน้าใบ ล้างฝุ่นนะครับ ล้างฝุ่น ก็อาบน้ำบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น ช่วงหน้า หน้าหนาว ที่จะเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ อากาศมันก็แห้งฝุ่นมันก็เยอะนะครับ เราก็มาล้างหน้าใบให้เขา มีเวลาทำก็ทำไปนะครับ สบายสบายเพลินๆนะครับ ทุเรียน สามปี สามปีกว่ายังไม่ถึงสี่ปีนะครับ ไปฝั่งนี้นะครับ ไม่นานมันก็ชุ่มนะครับเพราะว่ามีหญ้า ผมก็ ก็รดน้ำ วันเว้นวันนะครับแบบวันเว้นวัน เดี๋ยวดูดินที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ ฝั่งที่ให้น้ำไม่นานนะครับ เนี่ย ดินก็จะเป็นหินนะครับเป็นหินส่วนมากจะเป็นหินลูกรังเนาะ นี่ครับ ชุ่มเลยนะครับเนี่ยเนี่ยแฉะแล้วนะครับนี่ ขนาดให้น้ำ วันเว้นวันนะครับ ยังแฉะเลยนะครับ ดูดินนะครับ เนี่ยกดลงไปยุบเลยนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ พอแล้ว ครับ เพลินๆไปนะครับ เน้นฝั่งโน้นนะครับให้มีความชุ่ม ถ้าได้ฉีดแล้วก็ เพลินไปนะครับไม่อยากจะหยุด เดี๋ยวให้ต้นนี้ด้วยนะครับ ต้นนี้ผมให้ไปแล้วนะครับให้ไปแล้ว ก็ ฉีด ซ้ำได้นะครับ ถ้ามีเวลาซ้ำแบบ มีความเพลิดเพลินนะครับเพลิดเพลิน มีความสุขตอนเช้าๆนะครับ กับต้นไม้ ของเรานะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผม ไม่รู้จะทำคลิปอะไรครับมาอาบน้ำให้กับทุเรียนตอนเช้าๆครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ